วันนี้ผมจะมาส่งท้ายกิจกรรม Love Cup กับเจ้ามิโลคารอสนะครับ ผลจะเป็นยังไงสามารถรับชมได้หลัง intro ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็จะนำเจ้ามิโลคารอสมาจัดทีมสำหรับลุย Love Cup เป็นการส่งท้ายกิจกรรมกันสักหน่อย ซึ่งกิจกรรม Love Cup นี้จะจำกัดเฉพาะโปเกมอนที่มีอยู่ในรูปภาพที่ขึ้นอยู่ดังต่อไปนี้ และจะต้องมี ซี พี ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมได้ โดยเจ้ามิโลคารอสนี้ในโลกโปเกมอนถือว่าเป็นโปเกมอนที่สวยงามที่สุดเลยทีเดียว แต่ถ้าพูดถึงความเก่งในการ PVP ของเกมโปเกมอนโกแล้วมิโลคารอสอาจเป็นโปเกมอนที่ธรรมดาไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เลยครับ แต่ถ้าเรามีโปเกมอนดีๆแล้วเอามาจัดทีมก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าทีมผมมีอะไรกันบ้าง ตัวแรกคืออาเรียดอส ธาตุแมลงและพิษ ท่าเร็วผมใช้ท่าเหล็กในพิษ ส่วนท่าชาร์จผมใช้ท่า Cross Poison ครับสำหรับอาเรียดอสผมเอามาเพื่อดักทางโปเกมอนธาตุ Fairy ที่อาจจะเจอกันได้บ่อยๆใน Love Cup นี้ครับ ตัวที่สองคือลิซาดอนธาตุไฟและบิน ท่าเร็วผมใช้วงล้อไฟส่วนท่าชาร์จใช้ Blast Burn กับ Dragon Claw ครับ สาเหตุที่ผมเลือกใช้ลิซาดอนคือต้องการโปเกมอนสำหรับปิดเกมที่ไว้ใจได้ครับ เพราะมีท่าชาร์จอย่าง Blast Burn ที่ถึงแม้เราจะเจอโปเกมอนตัวที่เราแพ้ทาง แต่ถ้าโปเกมอนตัวนั้นมีพลังป้องกันที่ต่ำ โดนท่า Blast Burn เข้าไปก็เจ็บหนักเหมือนกันครับ แถมยังเอาไว้กันโปเกมอนธาตุพืชกับโปเกมอนแมลงได้อีกด้วย ตัวสุดท้ายคือมิโลคารอสธาตุน้ำ ท่าเร็วผมใช้ท่าปีนน้ำตกส่วนท่าชาร์จใช้ท่าโต้คลื่นครับสำหรับมิโลคารอสตัวนี้ผมยังเพิ่มค่า ซี พี ได้ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจาก candy ของโปเกมอนตัวนี้นั้นค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียว หลักๆก็คือเอาไว้กันโปเกมอนธาตุไฟกับโปเกมอนที่เป็นธาตุแมลงหินอย่างฮิวาพาเลสครับ สำหรับทีมโปเกมอนเซตนี้เรียกได้ว่าจัดตามสภาพโปเกมอนที่มีอยู่ในโปเกเด็กของผมเลยทีเดียว และต้องระมัดระวังโปเกมอนที่ค่อนข้างถึกและโจมตีแรงดังในภาพ กับโปเกมอนไฟฟ้าอย่างมารุไมให้ดีครับ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปลุยพร้อมกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับทีมโปเกมอนเซตนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ